สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน นี่คือน้ำท่วมผลน้ำท่วมของปีที่แล้วนะคะ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เปรียบเทียบดูกับปีนี้ที่เพิ่งโพสต์ไปก่อนหน้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ คือท่วมมาถึงข้างบนเลย ยังดีว่าไอ้ตรงบนบ้านอีกชั้นนึงมันยังนอนได้นะคะ พอดีว่าพ่อของหนูเนี่ยคือเขานอนเฝ้าในสวน ดีว่าไอ้ตรงตัวข้างบนบ้านยังมีอยู่อีกชั้นหนึ่งที่เฝ้าได้ที่นอนได้ แล้วก็คือต้องใช้เรือเป็นพาหนะยานพาหนะที่จะพายออกมาจนถึงปากทางออกนะคะ ท่วมมาถึงข้างนอกเลย จนแบบว่าคือสวนลุงก็ท่วมมาถึงตัวบ้าน แล้วก็ต้องย้ายลุงขึ้นบนบ้านที่สูง เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยเนาะ ก็แบบว่าแบบท่วมจนแบบคือทำอะไรไม่ได้เลย ปลาที่อยู่ในสระก็ออกหมด ก็คือช่วงนั้นคือต้องรอให้สูบน้ำออกเร่งเร่งแบบน้ำลงท่อให้น้ำลงท่อให้เร็วที่สุด ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน กว่าจะลดกว่าจะแห้งได้ โอ้โหแบบท่วมหนักจริงๆค่ะ แต่ปีนี้หวังว่าจะไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีก็คืออันนี้คือเป็นคลิปของปีที่แล้วนะคะ ซึ่งถ่ายไว้ ถ่ายเก็บไว้ในเครื่องนะคะ ซึ่งพ่อถ่ายส่งมาให้ก็เลยเอาเก็บไว้เป็นอ่าภาพให้รู้ว่าอันเนี้ยอ่าท่วมของปีไหนปีไหนอะไรเงี้ย แต่ปีที่แล้วนี่คือหนักจริงๆค่ะ หนักกว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมา เพราะว่าแม่น้ำวังเยอะแล้วก็ทะลักทำอ่าทะลักแตกออกมา ก็เลยท่วมทั่วเลยหนักเลยของปีที่แล้ว รวมถึงผลกระทบมาทางสวนของหนูด้วย สวนของแม่หนูด้วยนะคะ ก็คือแบบโอ้ทำอะไรไม่ได้เลย ลุยน้ำก็ลุยไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันเสียมันไม่แบบสกปรกอะค่ะ น้ำมันเป็นแบบว่าคือสารพัดหลายจุดหลายที่มารวมกัน ทั้งแม่น้ำวัง ทั้งแม่นะ ทั้งแบบว่าน้ำที่เขาทำนา นาก็ที่ใกล้ๆกันก็คือท่วมหมดเลยค่ะ ที่เขาต้องใส่ยาใส่อะไรเงี้ย คือมันจะไปด้วยกันหมด ส่งผลกระทบด้วยกันหมดเลย ก็คือหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อันคลิปแรกๆก็จะเป็นแบบว่าบนบ้านยังไม่ท่วมนะคะ ไอ้ตรงที่นั่งอะไรเงี้ยยังไม่ท่วม พอคลิปหลังๆเนี่ยมันพอช่วงนั้นมันตกหนักเลยเนาะ น้ำก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไม่ลด กว่าจะลดก็คือ เป็นแบบว่าหลายเดือนอยู่เหมือนกันกว่าจะแห้งสนิท ทุกจุดเลย คือเหม็นมากน้ำเน่าคือมันมันอยู่จุดเดียวอะ น้ำเน่าน้ำเหม็นแบบ สารพัดอะคือแบบ ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอให้ น้ำมันระบายออกลงท่อเพื่อเร่ง ให้น้ำ ออกเร็วที่สุด แต่ก็ถือว่าผ่าน ปีที่แล้วผ่านมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ จนมาปีนี้ ยังดีว่าไม่ได้ทำนาไม่ได้ ปลูกข้าวไม่ได้ปลูกอะไรลงเยอะ แต่ปีที่แล้วว่าลงเยอะมากปลูกเยอะมาก แล้วไม่คิดว่าน้ำจะมา ก็ย้ายต้นไม้ย้ายอะไรมาคือตายหมดต้นต้นที่ปลูกไปอะไรที่ปลูกไปคือตายหมด คือไม่เหลือเลยในสิ่งที่ปลูกไป ก็พอมาปีนี้พอมันมี ท่อทำท่อระบายน้ำเสร็จ แต่ก็ชะล่าใจไม่ได้ นะคะชะล่าใจในจุดนี้ไม่ได้ ก็ต้องคอยระวังคอย เช็คสถานการณ์น้ำในแต่ละจุดที่อยู่ในละแวกใกล้ๆว่าน้ำจะมาไหม ต้องคอยเช็คคอยดูว่า ตรงแม่น้ำวังเนี่ย ฐาน เขาเรียกไง ริมวังของเขาที่ว่าเขาทำอ่ะ จุดเดิมที่เคยแตกอ่ะคือต้องคอยระวังจุดนั้นจุดเดียวว่า จะซ้ำมาอีกหรือเปล่าจะแตกซ้ำมาอีกหรือเปล่า นะคะแล้วก็ คือแบบ ปีนี้ก็โอเคไม่แตก แต่ก็มันดันจากท่อเข้ามาในสวนเนาะ ทั้งส่วนของแม่ทั้งส่วนของลุงคือได้รับผลกระทบทั้งสองจุดเลย ในเรื่องที่ว่าน้ำมันไหลย้อนท่อเข้ามานะ คือแต่ก็ เขาก็เร่งเร่งให้สูบน้ำ ตรงปลายทางออกอยู่ นะคะแต่ปีนี้ก็คือถามว่ายังมีกังวลไหมก็กังวล กังวลอยู่หน่อยๆในเรื่องที่จะกลับมาท่วม แต่ก็ต้อง คอย เช็คสถานการณ์คอยดู ไม่ให้ฝนตกลงมาซ้ำอีก ถ้าคือถ้าฝนตกซ้ำเนี่ย ท่อระบายน้ำเนี่ยคือจากข้างบนมันไหลลงมา รวมกันอะ คือมันไปได้ทุกจุดแหละค่ะแต่ว่าบางทีมันระบายไม่ทันเนาะ มันก็จะ ไหลย้อนท่อเข้ามาในสวน แต่ก็ไม่ได้เยอะ เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยคือเขาทำท่อ ช่วงนั้นเขาทำท่ออยู่ทำไม่ทัน ฝนมา ฝนแบบมาแบบตกหนักมาก ตกแบบติดๆกันเลย แล้วกว่าเขาจะทำท่อเสร็จ ท่อระบายน้ำเสร็จก็คือมัน มันท่วมนานด้วยอะไรด้วย มันเลยล่าช้าไปหมดเลย อะไรคือท่อที่เขาทำเนี่ย คือล่าช้ากว่าจะเสร็จก็คือต้องใช้เวลา ต้องรอให้น้ำแห้งสนิท ต้องรอให้น้ำแบบว่าสูบน้ำออกจากท่อที่เขาทำอะไรอย่างนี้อีก ก็เลย อ่ะ ปีที่แล้วมันก็เลยผลกระทบหนักหน่อย ในเรื่องกระทบในแต่ละจุดของในสวนทั้งบ้าน ทั้งส่วนของแม่ทั้งส่วนของลุง คือมีผลกระทบหมด ทั้งนาตรงเขตใกล้ติด แบบว่าใกล้ๆติดๆกันก็คือท่วมกันทุกที่ทำอะไรไม่ได้ ปลูกอะไรไม่ได้เลย ปลูกอะไรไปก็คือโดนน้ำแช่แล้วตายหมด ทีนี้ก็ต้องรอให้น้ำแบบแห้ง แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกปีหนึ่ง ก็คือปีนี้ว่าจะท่วมไหม จะอะไรไหม ปีนี้ก็มีท่วม เพราะมันท่วมดั้นมาจากในท่อเนาะ ฝนก็ตก เขาก็ระบายน้ำออกไม่ทันอะไรกัน ก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ก็ต้องคอยระวัง คอยเช็ค คอยดูสถานการณ์ในแต่ละวัน ในแต่ละครั้งที่ฝนตก ทุกครั้งที่ฝนตกน้ำก็จะด้านออกแบบด้านจากท่อเข้ามานะคะ แล้วก็ดูว่าช่วงเนี้ยคือก็อย่างว่าแหละมันปลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าน้ำมันแช่ในนาด้วยอะไรด้วย ปลูกไปเดี๋ยวก็มีผลกระทบในหลายๆเรื่องด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นแบบว่าเราต้องคอยเช็คอยู่ตลอด ในเรื่องน้ำเรื่องฝนตก สถานการณ์ว่าน้ำจะมาไหม จะมาตอนไหนนะ แม่น้ำวังอ่ะ จะ อ่า จะแตกหรือเปล่าตรงที่ว่าเป็นคัน คันดินนะคะ จะแตกไหม จะอะไรแบบว่ามันจะแตกลงมาท่วมเหมือนปีที่แล้วไหม แล้วก็ต้องทางลุ่มแม่น้ำวังตรงที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ไปเช็ค คอยไปเช็ค อ่า ริมตลิ่งของแม่น้ำวังตลอดในเขต เพราะว่าเป็นเขตอำเภอสำเงาเนาะ ก็คอยไปเช็คตลอดในริม อ่า ริมลุ่มแม่น้ำวัง เป็นตลิ่งแบบว่าตลิ่งดิน แต่ก็คือแบบว่าเราชะล่าใจไม่ได้ในเรื่องน้ำ ถึงแม่น้ำวังจะลด แต่ก็ ต้องคอยดูจากทางเหนือมาด้วยน้ำจากทางเหนือมาด้วย เวลาฝนตกอะไรเงี้ย คอยเช็คคอยดูสถานการณ์ เราอย่าชะล่าใจ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย น้ำมาคือไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลย ไม่มีการได้ตั้งตัวกับการรับน้ำสถานการณ์น้ำเลยในปีที่แล้ว มาแบบมาช่วงกลางดึกอะค่ะ น้ำมาช่วงกลางดึก ก็คือ ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้เอาของย้ายขึ้นจากที่สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ย มาแบบพรวดพราดแบบมาเลย คือท่วมจนถึงแถวป่าสักข้างบนของในสวน คือขนาดป่าสักเขาสูงนะ เป็นที่สูง แต่ก็ท่วม ท่วมคือท่วมไปถึงข้างบนเลยในป่าสักในสวนของแม่ คือแบบว่าไม่คิดไม่คาดไม่คิดมันจะท่วมขนาดนี้ในปีที่แล้ว พอมาปีนี้ก็กังวล กังวลอยู่ว่าไอ้ตรงตลิ่งแม่น้ำวังจะแตกไหมช่วงที่ว่าแม่น้ำวังเยอะๆ แต่ก็เกือบเหมือนกัน <laughs> เท่าที่เข้าไปดูมาคือเกือบเหมือนกัน เกือบจะเป็นเหมือนปีที่แล้วเหมือนกัน แต่ก็โล่งใจว่าไม่แตก แล้วก็มาชะล่าใจตรงที่ว่า อันเนี้ยมาท่อมันดันเข้ามาเนาะ เราก็ไม่คาดคิดหรอก เนี่ยค่ะ กอไผ่ถึงกับล้มเลย เพราะว่ามันชุ่มน้ำเกิน แต่ปีนี้คือมันไม่ถึงข้างบน แต่มันจะอยู่ในช่วงนาหรือแถวหลังบ้าน ก็เลยพ่อนี่ก็เลยสอสูบแบบสูบลงสระ แต่สระก็ปิ่มๆเหมือนกัน ขอบสระก็ปิ่มๆเหมือนกัน แต่ก็ต้องสูบเพราะว่าไม่ให้น้ำมาอยู่ใต้ถุนบ้าน ไม่ให้มาแช่ เพราะว่ามันมันเหม็นเน่า มันทำ ถ้ามันแบบหมักอยู่นานๆมันจะเหม็น มันจะออกเหม็นมาก เหม็นเน่าไปเลย ก็คือมันสิ่งพวกนี้คือทำให้เราอะตีนเราเป็นหอ เท้าเราเป็นหอ แข้งขาเราคัน ถ้าล้างไม่ดีนะคะ ถ้าแบบว่าล้างแข้งล้างขาอะไรเงี้ยไม่ดี คือจะทำให้เราคัน ตีนเป็นหอ เท้าเป็นหออะไรเงี้ย คือเป็นแผลได้เลยอะ ถ้าคนที่ติดเชื้อง่ายอยู่แล้วอะ จะมาลุยน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือมันทั้งสารเคมีอะไรเงี้ย มันจะปนอยู่ในน้ำอยู่ด้วย เพราะว่าใกล้ๆเขาก็ทำนากันเนาะ เขาก็จะใส่ปุ๋ยใส่ยาพ่นยาอะไรกัน เราอย่าชะล่าใจในเรื่องน้ำท่วมเด็ดขาด ต้องคอยเช็คคอยดูสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เราดูแต่บ้านเรา เราอยู่แต่บ้านเราไม่เช็ค เราต้องคอยเช็คในสถานที่ของแต่ละสถานที่ด้วยว่า จะเป็นเหมือนกันไหม จะมาตอนไหน มาช่วงไหน เราพยายามถ้าเขาแจ้งเตือนมาอย่างเงี้ย เราพยายามให้ยกของขึ้นที่สูงไว้ก่อน อย่าเพิ่งชะล่าใจว่า เอ้ย เดี๋ยวค่อยยกนะ เดี๋ยวค่อยอะไรนะ อย่าชะล่าใจเดียวเชียวเลยนะคะ เรื่องน้ำท่วมเนี่ย ในสิ่งที่ว่าเราปลูกไปอะไรไป ตายไม่เป็นไร เราหาวิธีหาอะไรมาเพาะปลูกใหม่ได้ แค่เรามีผล พวกผลละมะ มะรากไม้อะไรที่มีอยู่แล้ว เราเอามาปลูกใหม่ได้ ถ้าคิดว่าจะปลูก ถ้าไม่คิดว่าน้ำจะท่วมแล้วนะคะ แต่อย่างในสวนแพรวเนี่ยคือปลูกได้แต่ต้องคอยเช็คสถานการณ์น้ำ คอยดูฝน คอยดูอะไรเงี้ย ว่าจะปลูกได้ไหม ฝนจะตกหนักแค่ไหน เราต้องคอยเช็ค เริ่มช่วงเริ่มที่ฝนกำลังจะมา ช่วงพายุจะเข้าอย่างเงี้ย เราต้องคอยดู แต่ก็อย่าชะล่าใจมากเกินไปในเรื่องน้ำ สวนเนี่ยคือ ถามว่าเสียดายในสิ่งที่ปลูกไหมเสียดายค่ะ เสียดายมาก แต่ก็ทำยังไงได้ล่ะคะ มันท่วมไปแล้ว มันแบบว่าอันนี้ไปแล้ว มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้นไหนรอดก็คือ แบบว่าโอเคคือดีไป ถ้าต้นไหนแบบที่มันไม่ทนน้ำอะค่ะ อันนั้นอะคือไม่ ไม่ต้องไปอันนี้มันละ มันตายแน่นอน อันไหนที่ทนน้ำทนความชุ่มของน้ำได้อะไรเงี้ย ไม่ตายก็โอเค ก็ดีไป แต่ถ้าคือเราปลูกอะไรที่มันไม่ทนน้ำอะ เราอย่าไปคิดเลยว่ามันจะรอด ถ้าเกิดน้ำแช่ไว้นานๆนะคะ อย่างในสวนหนูเนี่ยมันปลูกหลายอย่าง แต่ก็ตายกันตายไปเยอะในสิ่งที่ซื้อมาปลูก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เสียดายก็คือ หาปลูกได้แต่ก็ต้องคอยเช็คสถานการณ์ทุกครั้ง แต่ก็จะไม่กล้าปลูกตรงนา เพราะว่านามันเป็นจุดต่ำแล้วน้ำท่วมง่าย ต้องรอให้ช่วงแบบหน้าร้อนหรือหน้าหนาว ถึงจะปลูกได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะปลูกตรงเนินที่สูงแถวป่าสักเอา ตอนนี้น้ำของปีเนี้ยคือยังท่วมในนาอยู่ยังปลูกอะไรไม่ได้ ยังเพาะอะไรไม่ได้ พอน้ำดันจากท่อเข้ามา เราก็ต้องคอยเช็คดูทุกครั้ง เวลาแบบมีน้ำมีอะไรเงี้ย ช่วงนี้มันหน้าฝนก็เราก็อะไรไม่ได้อยู่แล้ว ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วในเรื่องหน้าฝน เพราะว่าหน้าฝนมัน มีฝนแบบ ไม่ใช่ฝนตลอดนะ มี ไม่ใช่มีตลอด แต่ก็มีแบบทิ้งช่วง หรือมีพายุเข้า แต่เราอย่าชะล่าใจในเรื่องจะปลูก ถ้าจะปลูกก็ตรงไหนปลูกได้ให้ปลูก ถ้าเป็นเขตในบ้าน ที่ไม่ใช่อยู่ในเขตในสวนน้ำท่วมอย่างของแพรวของหนูเนี่ย คือปลูกได้เลย อยากปลูกปลูกเลย แต่ถ้าเป็นสวนที่ว่าเคยถูกน้ำท่วม แล้วเราไปปลูก พอน้ำมาก็คือตายนะคะ คือตายหมด ผักที่จะปลูกคือตายหมด อันไหนที่ทนน้ำได้ก็ทน อันไหนที่ไม่ทนก็คือมันไม่เหลือเลยค่ะ ผลผลิตยังไงก็ไม่ได้เนาะ เนี่ยคือผลของปีที่แล้วนะคะ อันนี้คือน้ำท่วมของปีที่แล้ว หนักจริงๆ หนักมาก หนักในชนิดที่ว่า คือทำอะไรไม่ได้เลย ถึงจะทำก็ไม่ ไม่มีผล ทำ คืออยู่ได้ ได้แต่บนบ้าน ในตัวบ้านที่ว่ามันอยู่ได้ แต่ยังดีว่าปลั๊ก ปลั๊กไฟอะไรเงี้ย คืออยู่ที่สูง ไม่ได้อยู่ต่ำเนาะ ปลั๊กไฟอย่างดีว่าอยู่ที่สูงอยู่ ถ้าอยู่ที่อยู่แบบว่าต่ำนะ ก็คือช็อตไปแล้ว ไฟช็อตแน่นอน อันนี้คือยังดีว่าตัวปลั๊กไฟในแต่ละจุดอะอยู่สูงหมดเลย ก็เลยพ่อก็เลยอยู่เฝ้า เฝ้าได้ คือให้ ให้พ่ออยู่เฝ้าในสวนแล้วก็ให้แม่มานอนที่บ้านเนาะ แต่ที่บ้านยังดีก็ว่าไม่ท่วมแล้วปี ปีที่แล้ว แต่ในสวนนั้นหนัก หนักมาก หนักในชนิดที่ว่าต้องทำใจอะ ก็คือต้องรอ รอน้ำแห้งอย่างเดียว คือทำอะไรไม่ได้เลย ก็กว่าจะแห้งก็สามถึง อุ้ย เกินสามเดือนดิ สามเดือน เกินสามเดือนก็น่าจะประมาณ เกือบประมาณครึ่งปีอะ ครึ่งปี ค่อนปีด้วยซ้ำ หกเจ็ดเดือนขึ้นไปอะ คือถึงจะแห้งสนิทนะ แห้งสนิทหมด ก็คือแบบต้องรอเวลาอย่างเดียวที่น้ำแห้ง แล้วน้ำแห้งก็จะทำนู่นทำนี่ได้เลย ไม่ใช่นะคะ คือต้องมาปรับปรุงดิน ปรับหน้าดิน ปรับทุกอย่างของดิน ถึงจะมาปลูกอะไรได้เหมือนเดิม ต้องปรับต้องไถหน้าดิน ต้อง โอ้เยอะเลยค่ะ ปรับหน้าดินแบบเยอะมาก แล้วต้องมาคอยให้ดินแห้งก่อน มาไถ ไถแล้วก็ บำรุงดินอะไรให้เรียบร้อยถึงจะแบบ มาแบบไงปลูกอะไรได้ปกติ ก็คือต้อง บำรุงดินทุกอย่าง ถึงจะกลับมาปลูกนู่นปลูกนี่ได้ปลูกผักปลูกอะไรได้ ไม่งั้นนะถ้าไม่บำรุงก็จะปลูกอะไรไม่ได้เลยค่ะ ต้องรอแบบให้ดินแบบดีแบบ หายแบบจากการเหม็นเน่าจากที่ว่าน้ำขังนานเกินอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะเท่านี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือผลน้ำท่วมของปีที่แล้วคือหนักจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ฝากติดตามกันด้วยนะคะนี่คือสถานการณ์น้ำจริงนะคะไม่ใช่ แบบ เอ ไอ ทำนะไม่ใช่นะเป็นสถาน สถานการณ์จริงของปีที่แล้วเลยค่ะ เล่าสู่กันฟังนะคะขอบคุณค่ะคลิปอาจยาวหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากกันด้วยนะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกันด้วยนะคะอย่าลืมมาดูกันด้วยนะขอบคุณค่ะ